To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
มาใหม่ใช่ไหมมาใหม่ใช่ไหมเรา ยายาเตะมา ตัวกาก เยสตัวกากเลย ยายาเตะมาวะ เยสมาเหอะอายาวะ เอ้ยมันไม่เอาวะเอ้ยมันเอา
ตามคุณเลือกแล้ว
เมื่อคืนฮายาแพ้ทุกเกมมันไม่ไหวกับเราเอ้ยเอาตัวอะไรน้องลม นี่ตัวอะไรวะ เอนโซไป
My belief is my shield.
ทีมตรงข้าม
ว่ามันเอาโตโร่มาเนี่ยไอ้เหี้ย ดูทรงละ กูว่าแล้ว เดี๋ยวน้องเอาดีๆนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฟอร์เรนไอ้เหี้ยถ้ามันเอาฟอร์เรนมา แล้วถ้ามันเอาฟอร์เรนมาน้อง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถ้าฟอร์ฝั่งนู้นฟอร์เรนตึงอะ ไปหมาไอ้เหี้ยแล้วไง เหี้ยงามไส้ละ ไม่ได้อยู่ในช้อยที่เลือก หนึ่งดึบสองดึบ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห ขาดแล้วเมด ตัวหนาเนี่ย ตัวอะไรดีวะที่มันค้ำได้โอ้โหอลิสเลยอ่ะ เอาดี เอาเอ้ยมันเอา มันเอาน้องเอาเลย เนี่ย ขอตึง
เหลืออีก10 วินาที
เอาโยนโยนใช่ไหมพี่เฮ้ย ทีมเราเล่นดีอยู่แล้วเว้ยเราจะเล่นเหลืองกันไงมันก็ไหว แพ้ยากเมื่อวานแม่งแพ้ยากจัดเลยเล่นยังไงก็ได้อะ จิงโจ้กูรู้เลยใครพิมพ์ไร้แก่นสารอย่างนี้การพิมพ์นี้อาจจะเล่นยากตอนนี้ไม่ได้เอาเวทล้วนมา อู้มัน มึงไม่ต้องอาจจะเล่นยากหรอกมึงเอาตัวมาก็รู้แล้ว เอาตัวมากูก็รู้แล้วเล่นยากอ่ะ แต่ขอดาวนะเว้ยแค่นั้นแหละน้อง เออ ขอดาว เอออะไรกันสาร
ยินดีต้อนรับสู่
ขอดาวน้องแค่นั้นแหละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
The light shines above.
MVP ให้ดูหน่อยอลิสกลางด้วยรุ่นใหญ่เขาทำกัน รุ่นใหญ่เขาทำกัน มาโยนดาวจิตวิทยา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  มันกะเอาดีมาดิ เฮ้ยมันดูดเลือดยับเลยว่ะเฮ้ยดูดเลือดแรงเกิน โอ้เอ็กคิวด้วย โอ้มันดูดเลือดรัวเลยว่ะ นี่ไงโรเรียวมาไป นั่นแหละ
Believers of the light shall be.
โดนกูดีโดนกูดี ไอเตะโดนเอาไอเตะฟิกเปล่านะ โลกวะ ไอเตะมันจะฟิกไงไม่รู้ โดนกูโดนกูอย่างนั้นแหละอย่างนี้โดนกู โดนกูอย่างนี้โดนกู โดนกูเอ็กคิวไปแล้วน้อง ยิงฟรีสปอร์ตอย่างนี้ได้หมดนะใบไปดิ เรียบร้อยอย่างนี้หวานเจี๊ยบ กาลีกูแตก ไอ้กาลีธนูอ่ะ เมื่อวานเล่นกาลีออกของอะไรธนูเหรอ เคียเน้นไวว่ะ กูช่วยสี่ สวยน้องสวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Everything is blessed by the...
มาพี่มาน้อง
Desist! Thou art... Everyone shall assist in thine execution! Witness this!
ตายสวย ตายนะเฮียตาย สวย
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนดักของเรา
ได้คิวก่อนมาน้อง
An enemy has been defeated.
เฮีย กูบางตาย
Thou art
น้องพี่ลีนะเว้ย ดีก่อนแป๊บนึง
No greater art than the creation of Athenor.
Ultimate.
เย็ดเดี๋ยวมากูเอาให้วะ อะไรฮะ กันซีซีเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยามรณะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
The light shines.
แดงวะเอาแดงวะ
Everyone shall
อยู่กอดมาวะ
thine execution! Witness this!
โดนหนีโดนดิ
Shall assist in thine execution!
Ultimate.
เฮ้ยโลโลมาน้อง เรามันกระโดดก็พอ ขู่เขาเรียกว่าขู่
โจมตี คิวก่อน
Onslaught.
กำลังไป กำลังไป
Believers of the light shall be saved. Witness this!
Slayer has been defeated.
In thine execution!
เฮ้ยเฮียกูโดนในคิวไอ้สัตว์เอ้ยมันเอากู
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down.
ล่างโดนถมหนักเลยวะ
An enemy has been defeated.
ผมอยู่
Your team has destroyed a tower.
ล่างแตกนะแตกวะ ไม่แตก เอ้ยเราอย่าชะล่าใจนะมีปลาไหลเนี่ยฝั่งนู้น พวกสายลอยป้อม ลองมาลอยป้อมด้วยเราอย่าประมาท เสียกันมากี่ป้อมแล้วให้กับ ปลาไหลอ่ะมันวับ
Everything is blessed by the light. Everyone shall assist in thine execution!
ไออามาน้องมา งอตังงอตัง รวยรวยเลยรวยรวยหลอมหลอม
Than the creation
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮียสลับไปโดนว่ะ มาน้องมา
Your tower has been destroyed.
เฮียมันอยู่นู่น
Enemy double kill.
สวย
Has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ต้องไปช่วยกลางก่อนวะ คิดโดนยับเลยวะ นิวกอดแม่งมาเพื่อเอาป้อมยิงวะ
Destroyed.
Believers of the light shall be saved.
ชัด
An enemy has been defeated.
กินแมปก่อน ขออนุญาตกินแมป
The light shines above.
Dragon has been defeated.
Everyone shall assist in thine execution. Thou art wanted.
Dominating.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่ม
เอาบูได้นะ
Your tower has been destroyed.
เอาบูได้นะ
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โห เฮียยับด้วยวะ
Legendary.
Blessed by the light. Everyone shall assist in thine execution.
ขี้มา ขี้มาคืออะไรวะ
Your team has destroyed a tower.
Than the creation of Adam.
Dark Slayer has been
เฮียกูรั่ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Legendary.
ตัวแม่งโคตรโกงไอ้เหี้ย
You have defeated
เอนโซอะโกงชิบหาย ขนาดกูมั่วอะ ไอ้น้องเรารีบเหรอวะ มังกรไป
Believers of the light shall be saved.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปน้องระวังเว้ย เอกาลีกูเอาอะ ไอ้น้องมังกรปะ กูปางตายน้อง
ถอย
กูปางตาย
Shines above.
กูปางตายเลย
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
Blessed.
รีกันนะเว้ยเจ เราเรียกคิวปัดป่าเนี่ยผมเพิ่งเห็น มันโดนกาลีซดดีอย่างเงี้ยถ้าคิวปัดป่า มันจะเข้าถึงตัวเหรอวะ วงจัดเกินแรงเหรอ ต้องยิงเป็นแครี่เลยวะเนี่ยกูแรงเลยกูแรงเกิน ไม่ยิงแรงแครี่เลยครับ
There is no greater art than the creation of atoms.
ล่าเลยล่าเลย
You have defeated an enemy. Legendary!
อืม
Believers of the light shall be
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เฮียโคตรเอา
Your team has destroyed a tower.
เชี่ยโคตรเอา ตัวแม่งโคตรเกรียนนะเนี่ยเอนโซโห skill อะไรขึ้นมาก็ใส่หมด <laughs> โอ้เกรียนจัด รวยรวย โอ้หลอมหลอม ยังไม่ฟูเลยของ มันไม่ไหวกับเราน้อง 12.5เลยเหรอวะดิ คีเวท2,000ต่อนัดอะโห ได้2ดาวน้องได้กี่ดาวกันเนาะน้อง พี่ได้2ดาวอะ